ถ้าเกิดดูกันแล้วจะเห็นว่าการจัดอันดับจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในประเทศณตอนนี้สี่จังหวัดชายแดนใต้ก็ยังคงติดอันดับต้นๆสถานการณ์ยังน่ากังวลมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยพบว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของการแพร่ระบาดเกิดจากการอยู่บ้านเดียวกันหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกัน ขณะที่โรงพยาบาลสนามปัตตานีเปิดขอรับบริจาคเตียงผู้ป่วยเพิ่มครับ เจ้าหน้าที่ต้องเคลียร์พื้นที่โรงพยาบาลสนามภายในสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะครับหลังได้รับความเสียหายจากลมพายุที่พัดแรงและมีฝนตกหนักช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา นายแพทย์รุตตาสาและผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดปัตตานีบอกว่าได้ปรับปรุงพื้นที่เพื่อรับมือฤดูฝน แต่สิ่งที่กำลังขาดแคลนตอนนี้ก็คือเตียงสำหรับผู้ป่วย เนื่องจากเตียงกระดาษส่วนหนึ่งที่ใช้อยู่นะครับถูกน้ำฝนก็เลยเสียหายแบบนี้ครับต้องมาวางกองกันแบบนี้แล้วบางส่วนเนี่ยก็ใช้งานกันมานานมากแล้วตอนนี้ก็เลยขอรับบริจาคเตียงเพิ่มอีกสามร้อยเตียงเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลนครยะลาและทางสาธารณสุขลงพื้นที่ไปตรวจหาเชื้อเชิงรุกที่ตลาดรถไฟและตลาดสดพิมลชัยเทศบาลนครยะลาต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะครับเพื่อเร่งควบคุมโรค โดยจากการตรวจกลุ่มตัวอย่างสองร้อยสามสิบคนพบว่าผลเป็นบวกติดเชื้อยี่สิบสามคน ทำให้ภาพรวมการติดเชื้อใหม่วันนี้จังหวัดยะลาพบผู้ติดเชื้อแล้วหกร้อยหกสิบสามรายเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหกราย สาเหตุการติดเชื้อเป็นลักษณะการแพร่ระบาดภายในบ้านและทำกิจกรรมร่วมกัน ขณะที่ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่พบว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับสงขลาโดยเฉพาะอำเภอจะนะและอำเภอเทพาพบว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่กว่าหนึ่งร้อยคนต่อวันนะครับ เช่นเดียวกับอำเภอหาดใหญ่อำเภอรัตภูมิและอำเภอเมืองสงขลาที่ยังมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในกลุ่มครอบครัว สาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการผ่อนคลายมาตรการ ขณะที่การฉีดวัคซีนตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาดูภาพรวมสถานการณ์ทั่วประเทศนะครับในไทยวันนี้สบครายงานมีผู้ป่วยรายใหม่ เก้าพันแปดร้อยสิบ รายหายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสาม รายเสียชีวิตเพิ่ม หกสิบหก รายรวมเสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า รายครับ